สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจที่คุณผู้ฟังส่งมาให้ ทั้งบทความข้อคิดเห็นต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตมุสลิมในยุคดิจิตอลนี่แหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่ร่วมสมัยมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่า เออ หลักการอิสลามที่มั่นคงเนี่ย จะช่วยนำทางเราในโลกออนไลน์ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงเร็วมากได้ยังไง โดยที่ไม่เสียแก่นแท้ไปนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่ข้อมูลศาสนา เออมันเข้าถึงง่ายมาก มีทั้งจริง ทั้งที่อาจจะบิดเบือนไปบ้าง
ครับ การกลั่นกรองทำความเข้าใจเลยสำคัญมาก อย่างที่เราจะคุยกันวันนี้จากข้อมูลที่ได้มา
ใช่เลยค่ะ
เริ่มตรงประเด็น รีเซ็ตศรัทธาที่มีคนพูดถึงในข้อมูลที่ส่งมานะครับ คือมันไม่ใช่การเปลี่ยนหลักการใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ คือมันเหมือนการเปิดใจทบทวนมากกว่าว่า หลักการเดิมเนี่ยเราจะปรับใช้กับบริบทใหม่ๆ อย่างโลกดิจิทัลได้ยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ อย่างเช่น หลักเซาเราะเรื่องความเป็นส่วนตัว ปกปิดสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย พอมาอยู่ในโลกออนไลน์นี่แบบว่าซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ นี้ หรืออีกคำที่เอ่อถูกพูดถึงบ่อยในข้อมูลคือยี่ฮาร์ด
ครับ คำนี้มักจะถูกตีความโยงไปเรื่องความรุนแรง
นั่นน่ะสิคะ ทั้งที่ความหมายหลักๆ คือการต่อสู้กับภายในใจตัวเองหรือยี่ฮัดใหญ่ แต่พอออนไลน์อัลกอริทึมบางทีมันก็ดันเนื้อหาที่ตีความแคบๆขึ้นมา
อืม ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายเลย
ค่ะ การกลับมาทบทวนความหมายที่แท้จริงเลยสำคัญมากค่ะ
พอพูดถึงออนไลน์ก็มีอีกเรื่องที่น่าคิดตามมาเลยครับ คือสมดุลระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือน อย่างการไลฟ์สดละหมาด หรือกิจกรรมศาสนาออนไลน์ต่างๆ ที่มีคนถกกันในฟอรัม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก
มันจะทดแทนการไปมัสยิดการอยู่ร่วมกันในชุมชนจริง ๆ ได้ไหมครับ
อืม เทคโนโลยีมันช่วยอำนวยความสะดวกได้จริงค่ะ ทำให้เข้าถึงความรู้หรือร่วมกิจกรรมได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ครับ อันนี้เป็นข้อดี
แต่ว่าจากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราดูกันก็ชี้ไปทางเดียวกันนะคะว่าการปฏิสัมพันธ์จริง ๆ การเจอหน้ากัน การสร้างความผูกพันในชุมชนเนี่ยมันให้คุณค่าที่ลึกซึ้งต่างออกไป
ความรู้สึกอบอุ่น การช่วยเหลือกันโดยตรง
ใช่ค่ะ ประสบการณ์พวกนี้ เทคโนโลยีมันก็เอ่อทดแทนได้ยากนะคะ การใช้เทคโนโลยีจึงควรเป็นตัวเสริมมากกว่า ไม่ใช่มาแทนที่ทั้งหมด
ครับ เข้าใจเลยครับ แล้วพอมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็มักจะมีคำถาม หรือความท้าทายใหม่ๆ ตามมาด้วยเสมอเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ อย่างเรื่องจริยธรรมดิจิทัลนี่สำคัญมากเลย ในข้อมูลก็เน้นย้ำหลายส่วน
การใช้โซเชียลมีเดียอย่างรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ คือการไม่ส่งต่อข้อมูลมั่วๆ ไม่นินทา ไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่น อันนี้เป็นพื้นฐานอิสลามอยู่แล้ว แต่พอมาอยู่บนออนไลน์ผลกระทบมันเร็วและแรงกว่าเดิมมาก
ต้องยิ่งระวังเลยนะครับ
ค่ะ อีกเรื่องที่ใหม่มากๆก็คือ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์
อ่า อันนี้เริ่มมีบทบาทเยอะขึ้นเรื่อย
ค่ะ มีทั้งประโยชน์นะคะ อย่างช่วยแปล ช่วยตอบคำถามศาสนาเบื้องต้นได้ แต่ก็มีข้อกังวลเหมือนกัน
ๆ กังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องความถูกต้อง ความเป็นกลางของข้อมูล แล้วก็เอ่อกลัวว่ามันจะมาลดทอนการปฏิสัมพันธ์ การเรียนรู้จากผู้รู้จริง ๆ หรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดครับ แล้วยังมีเรื่องที่ใหม่กว่านั้นอีก อย่างพวกสกุลเงินดิจิตอลบล็อกเชน อันนี้กระทบเรื่องธุรกรรมเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ต้องกลับไปดูหลักการธุรกรรมในอิสลามให้ลึกซึ้งเลย ว่ามันสอดคล้องกันไหม โดยเฉพาะเรื่องความเสี่ยง ความไม่แน่นอน หรือที่เรียกว่ากรอร์
ครับ ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันอีกเยอะ
ค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน แล้วก็ผลกระทบโดยรวมของโซเชียลมีเดียด้วย การเสพข้อมูลศาสนาออนไลน์นี่ต้องเช็คให้ดีเลยนะคะ ข้อมูลเท็จมันแพร่เร็วมาก
ครับ ต้องมีวิจารณญาณ
ค่ะ รวมถึงการอยู่ในชุมชนมุสลิมออนไลน์ด้วย มีข้อดีคือสร้างเครือข่ายได้ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้หลงไปกับความบันเทิงจนลืมแก่นสารสำคัญทางศาสนาไป
ครับผม พอมีความท้าทายก็ต้องหาวิธีรับมือแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ถูกทางนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่เราจะคุยกันคือเรื่องการนำเสนอข้อมูลความรู้ที่ถูกต้อง
ดิจิทัลเพื่อการศึกษาอย่างมีวิจารณญาณ
เลือกแหล่งที่น่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าใครเป็นคนให้ข้อมูล มีผู้รู้รับรองไหม แล้วก็ใช้สติปัญญาของเราไตร่ตรองด้วยเสมอ ในขณะเดียวกันเราก็ใช้เครื่องมือดิจิทัลพวกนี้ในการเอ่อเผยแผ่ศาสนาแบบสร้างสรรค์ได้นะคะ
อย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่เห็นในข้อมูลที่คุณผู้ฟังรวบรวมมาค่ะ มีทั้งทำวิดีโอสั้นๆ ทำอินโฟกราฟิกสวยๆ ย่อยหลักธรรมให้เข้าใจง่ายขึ้น นำเสนอคุณค่าอิสลามในมุมที่น่าสนใจ
การนำเสนอแบบใหม่ ๆ นี้ น่าจะช่วยลดอคติ สร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมได้ด้วยนะครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ นี่เป็นโอกาสดีที่จะนำเสนอภาพลักษณ์มุสลิมที่ถูกต้อง หลากหลาย ไม่ใช่ภาพจำเดิมๆที่บางทีสื่อหลักนำเสนอ
ครับ การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลตอบคำถาม แก้ความเข้าใจผิดด้วยเหตุผลดี
ใช่ค่ะ สร้างบทสนทนาที่สร้างสรรค์ ก็จะช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้นได้จริง
ครับ โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกข้อมูลที่คุณผู้ฟังส่งมา ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า แม้โลกดิจิทัลจะหมุนเร็ว มีความท้าทายเยอะแยะ
ๆ ค่ะ
แต่หลักการอิสลามก็ยังเป็นแกนที่มั่นคงให้เรายึดได้ แค่ต้องเข้าใจ ปรับมุมมอง แล้วก็ประยุกต์ใช้อย่างรู้เท่าทัน หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ หวังว่าเช่นนั้นค่ะ แล้วก็เออสุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา
ครับ เชิญเลยครับ
ในยุคที่ข้อมูลมันไหลบ่าเข้าหาง่ายขนาดนี้ การใช้วิจารณญาณส่วนตัว กลั่นกรอง แสวงหาความเข้าใจศาสนาที่แท้จริง ควบคู่ไปกันกับการสร้างสมดุลให้ดีระหว่างความสะดวกของเทคโนโลยี กับความผูกพันในชุมชนจริง ๆ ที่เราสัมผัสได้
ครับ สมดุลตรงนี้สำคัญมาก
ค่ะ สมดุลตรงนี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลยก็ได้ ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายในฐานะมุสลิมยุคต่อไปหรือเปล่า ก็น่าจะลองนำไปขบคิดกันต่อนะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ